สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับคุณครูนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับอ่ะวันนี้ เราก็มา <coughs> เรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคือก็คือ การแยกสารผสม ในหน่วยการเรียนรู้ในหน่วยนี้มา มีเนื้อหาเกี่ยวกับหนึ่งเลยครับ สารผสมและวิธีการจำแนกสารผสมอ่าตอนก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้คุณสมบัติก่อนว่าอะไรคือสารผสม อะไร ไม่ใช่สารผสมแล้วมีวิธีการจำแนกอย่างไรอ่า พร้อมนะครับอ่าพร้อมแล้วมาดูเนื้อหากันได้เลย สารผสมก็คือเมื่อเรามองไปรอบๆตัวของเรานะครับนักเรียนก็จะพบสารต่างๆมากมายหลายชนิดซึ่งมีองค์ประกอบ เป็นเพียงชนิดเดียวออย่างเช่น เกลือน้ำตาลผงชูรสน้ำปลา พวกนี้ เราจะเรียกว่าเป็นสารผสม ซึ่งสารผสมนั้นเราก็มีการจำแนกด้วยว่าเป็น สารผสมชนิดเดียวสารผสมสองชนิดหรือว่าสารผสมหลายชนิด มาดูจากภาพนี้ครับก็คือน้ำดื่ม น้ำดื่มก็เป็น น้ำมีองค์ประกอบเพียงชนิดเดียว ก็คือมีน้ำอย่างเดียวเพียวๆเลยแต่ถ้าเราใส่น้ำ เฮลบูบอยเข้าไปก็จะกลายเป็นน้ำแดงน้ำเขียวออกไปมันก็จะกลายเป็น มีองค์ประกอบอื่น เข้ามาเพิ่มใช่ไหมครับมันก็จะไม่ไม่เป็นเพียงชนิดเดียวก็เป็นสองชนิด หรืออาจจะเป็นเกลือแกงอ่าเกลือแกงก็มีส่วนผสมของเกลือแค่ ชนิดเดียว แล้วถ้าเราเอาเกลือแกงไปใส่น้ำมันก็จะกลายเป็น น้ำเกลือซึ่งน้ำเกลือที่เราเอาเกลือแกงไปใส่ อ่า มันก็จะมี องค์ประกอบสองชนิด ก็คือน้ำและเกลือนั่นเองอ่าแต่นี่เราแยกให้ดูว่าน้ำดื่มกับเกลือแกงเป็น องค์ประกอบเพียงชนิดเดียวนั่นเองครับ ต่อมา สารต่างๆนะครับในชีวิตประจำวันมีหลายชนิด สารตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปผสมกันเราจะเรียกว่าสารผสม ซึ่งสารที่ผสมกันนั้นอาจจะรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ตลอดเวลา เราจะเรียกว่าสารเนื้อเดียว หรืออาจจะไม่รวมตัวกันเป็นเนื้อเดียวเราก็จะเรียกว่าสารเนื้อผสม เฮ้ยอะไรคือสารเนื้อเดียว อะไรคือสารเนื้อผสม อ่าในวันนี้นะครับเราก็จะมาไขข้อกระจ่างในตรงนี้ ว่าเราจะมีการแยกแยะจำแนกออกได้หรือไม่ว่า สารประเภทไหนเป็นสารเนื้อเดียว สารประเภทไหนเป็นสารเนื้อผสมอ่ วันนี้นะครับเราก็จะมาไขข้อกระจ่างจุดนี้กัน ต่อมาครับมาดูครับตารางที่เราใช้ในการเปรียบเทียบให้นักเรียนนั้นสามารถมองเห็นและแยกลักษณะองค์ประกอบของสารเนื้อผสมชนิดต่างๆอ่าก็จะมีความเข้าใจที่ได้มากขึ้นอ่ามาดูครับในภาพที่ที่หนึ่งก่อนเลย ก็คือสารผสมของน้ำเชื่อม น้ำเชื่อมนั้น มีลักษณะการมองเห็นอ่าเราจะมองเห็นน้ำเชื่อมนั้น เป็นน้ำหนืดหนืดใสๆใช่ไหมครับลักษณะการมองแบบนี้เราจะมองเป็นสารเนื้อเดียว ซึ่งมีองค์ประกอบสำคัญก็คือน้ำกับน้ำตาลเมื่อเอามาเคี่ยวรวมกัน ก็จะกลายเป็นน้ำเชื่อม ซึ่งเป็นการรวมตัวกันของสารสองชนิดเราจะเรียกว่า สารผสม ต่อมาน้ำปลา น้ำปลาที่เรามองเห็นโดยทั่วไปนั้นก็จะเป็นออกสีใสๆน้ำตาลใสๆใช่ไหมครับนั่นก็คือเราจะมองเห็นเป็นสารเนื้อเดียวครับ ประกอบไปด้วยน้ำ เกลือ ปลาและ น้ำตาลเป็นส่วนประกอบสำคัญ อ่าต่อมาครับซอสมะเขือเทศซอสมะเขือเทศอ่าคุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนก็เคยกินเคยรับประทานกันแล้วซึ่งซอสมะเขือเทศนี้เมื่อเราบีบปูดออกมาจากขวดใช่ไหมครับมันก็จะมีสีส้มๆแดงๆ ซึ่งเมื่อเรามองหรือเราสังเกตด้วยตาเปล่ามันก็จะจัดอยู่ในประเภทของสารเนื้อเดียว ซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญประกอบไปด้วย มะเขือเทศน้ำตาลเกลือและน้ำส้มสายชูนั่นเอง ต่อมาครับภาพต่อมาก็คือภาพของ นมข้นหวาน นมข้นหวานที่เรามองเห็นมันก็จะเป็นสี ขาวๆครีมครีมหนืดๆหน่อยใช่ไหมครับซึ่ง ถ้าเรามองด้วยตาเปล่านั้นเราก็จะเห็นในลักษณะของเป็นสารเนื้อเดียว ซึ่งมีส่วนประกอบของนมผงน้ำตาลและก็ไขมันนั่นเองครับ อ่ะต่อมาเลยครับ ทีนี้มาดูน้ำพริกกะปิ น้ำพริกกะปิเมื่อเรามองไปเราเจออะไรบ้างครับโอ้โหมีพริกเป็นเม็ดเลย อ่ามี มะเขือพวงอ่ามีพริกที่โดนโขลกและมีน้ำกะปิสีน้ำตาลลอยอยู่เมื่อเรามองดูแบบนี้แล้วเราก็จะสามารถจัดจำแนกว่า น้ำพริกกะปินี้เป็นสารเนื้อผสมอมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยใช่ไหมครับว่าเป็นสารเนื้อผสมมีส่วนผสมของกะปิ มะนาวน้ำปลาน้ำตาลพริกและมะเขือพวง อ่าต่อมาครับน้ำโคลน น้ำโคลนถ้าเรามองเห็นเห็นไหมครับมีเศษไม้ลอยอยู่น้ำด้านบนอาจจะดูใสๆ น้ำด้านล่างอาจเป็นขุ่นๆสีน้ำตาล เมื่อเรามองเห็นเป็นเนื้อผสม เราก็จะจัดอยู่ในประเภทของเนื้อผสมนั่นเองซึ่ง มีส่วนประกอบสำคัญก็คือน้ำผงดินและเศษไม้ ต่อมาครับ ลอดช่อง น้ำกะทิ อมองเห็นอะไรบ้างครับน้ำกะทิขาวๆมองเห็นลอดช่องสีเขียวๆใช่ไหมครับซึ่งเมื่อเรามองแบบนี้แล้วเฮ้ย เห็นมากกว่าหนึ่ง เห็นมากกว่าหนึ่งเห็นหลายๆอย่างแบบนี้เราก็จะจัดจำแนกในลักษณะของสารเนื้อผสมซึ่งมีส่วนประกอบสำคัญก็คือน้ำกะทิ ลอดช่องน้ำตาลและก็เกลือนั่นเอง ต่อมาครับ ทีนี้ เราจะมีวิธีการจำแนก สารผสม วิธีการจำแนกหรือวิธีการแยกสารผสมนะครับรอบตัวเรามีสารผสมจำนวนมากมายสารผสมบางชนิดนะครับก่อนนำไปใช้ประโยชน์ต้องมีการแยกสารก่อนนำไปใช้เช่น การฟัดข้าวเพื่อแยก แกลบ และกรวดออกจากข้าวสารก่อนนำไปรับประทาน การกรองน้ำผลไม้ออกจาก ผลไม้ก่อนดื่มอ่านี่ดูจากภาพเห็นไหมครับก็มีการคั้นน้ำส้มอ่าเมื่อคั้นน้ำส้มเสร็จก็มีการกรองกากน้ำส้มออก มีการกรองเมล็ดน้ำส้มออกอ่า ซึ่ง การจำแนกหรือการแยกสารผสมด้วยวิธีการหยิบออกเป็นวิธีการแยกที่ เป็นลักษณะของแข็งกับของแข็งมีลักษณะต่างกันได้ชัดเจน เช่นการแยกข้าวเปลือกกับข้าวสารเห็นไหมครับถ้าภาพนี้ก็คือภาพข้าวเปลือกกับข้าวสารรวมกัน เราก็จะทำการแยกสารผสมโดยการแยกข้าวเปลือกออกไปอีกกองนึง แยกข้าวสารออกไปอีกกองนึงแต่ เป็นวิธีการแยกโดยการหยิบออกซึ่งเราจะสามารถ หยิบออกได้แยกสารประกอบโดยการหยิบออกได้นั้นมันต้องเป็นสารที่มีลักษณะเป็นของแข็งชัดเจน เช่นข้าวเปลือกกับข้าวสารใช่ไหมครับเราสามารถ สีน้ำตาลนี้ก็คือข้าวเปลือกสีขาวๆนี่ก็คือข้าวสารเราก็เอามือสามารถหยิบแยกออกเป็นคนละกองได้ นี่ก็คือเป็นการแยกด้วยวิธีการหยิบออกนั่นเองครับ ต่อมาครับ การแยกสารผสมด้วยวิธีการร่อน เป็นวิธีการแยกสารที่มีลักษณะของแข็งมีลักษณะแตกต่างกันออกไป โดยใช้อุปกรณ์การร่อน เช่นการร่อนทราย การร่อนแป้ง ซึ่งการร่อนนั้น เราจะเป็นวิธีการแยกลักษณะของของแข็งที่มีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ออกจากกัน เช่นการร่อนทรายใช่ไหมครับ ทรายที่มีขนาดเล็กก็จะโดนร่อนผ่านตาข่ายลงมาด้านล่าง ส่วนเศษกรวดเศษหินเล็กๆ มันก็จะอยู่ด้านบน ซึ่งไม่สามารถผ่านช่องตาข่ายลงมาได้อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมีความละเอียดของเนื้อทรายที่แตกต่างกัน หรือจะเป็นการร่อนแป้ง การร่อนแป้งก็คือแป้งที่ละเอียด ก็จะโดนร่อนลงมาด้านล่าง ส่วนแป้งที่มีลักษณะหยาบก็จะโดน อ่าโดนกรองไว้ด้านบน จะไม่ผ่านผ่านแผ่นกรองหรือผ่านตาข่ายลงมาได้ อ่าเราก็จะได้เนื้อแป้งที่มีความละเอียดมากกว่าอ่านี่ก็คือลักษณะของการร่อนนะครับ ก็คือเป็นการแยกลักษณะของสารที่มีของแข็งออกจากกัน ซึ่งสารที่มีลักษณะของแข็งนั้นก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันด้วย เราถึงจะสามารถร่อนออกจากกันได้นะครับ สารผสมที่มีขนาดเล็กและไม่สามารถหยิบออกจากมือได้ เราสามารถเลือกใช้วิธีการร่อนผ่านอุปกรณ์ที่มีรูเพื่อแยกสารผสมนั้นออกจากกัน เช่น วิธีการร่อนเพื่อแยกทรายกับข้าวสาร โดยข้าวสารมีอนุภาคที่มีขนาดใหญ่จะติดอยู่ในตะแกรง ส่วนทรายที่มีอนุภาคขนาดเล็กกว่า ก็จะทะลุผ่านรูตะแกรงลงมาได้ จึงทำให้สามารถแยกทรายกับข้าวสารออกจากกันได้ เห็นไหมครับ นั่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบได้ว่า ถ้าวัสดุหรือสารชนิดใดที่มีขนาดใหญ่กว่า มันก็จะติดอยู่บนตะแกรง แต่สารชนิดใดที่มันมีขนาดเล็กกว่า มันก็จะผ่านรูตะแกรงลงมาด้านล่างนั่นเองครับ นี่ก็คือลักษณะของการร่อน การแยกสารผสมด้วยวิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นวิธีการแยกสารที่สารชนิดใดชนิดหนึ่งนั้นเป็นแม่เหล็ก โดยใช้แม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็ก ออกจากสารอื่น เช่นการแยก ลวดกระดาษออกจากเศษทราย ซึ่ง ลวดเสียบกระดาษหรือลวดกระดาษนั้น มันจะเป็นลักษณะของโลหะใช่ไหมครับ โลหะนั้นจะมีคุณสมบัติก็คือมันจะสามารถดูดกับแม่เหล็กได้ ดังนั้นเมื่อ ลวดเสียบกระดาษนั้นไปหล่นอยู่ในกองทราย เราก็จะใช้คุณสมบัติของแม่เหล็กนี่แหละครับ เป็นตัวช่วยในการดึงดูดโลหะ หรือดึงดูดลวดเสียบกระดาษออกจาก กองทรายนั้นได้อ่านี่ก็คือการใช้คุณสมบัติของแม่เหล็กมาเป็นตัวช่วยในการแยกสารผสมนั่นเองครับ สารที่มีองค์ประกอบเป็นสารแม่เหล็ก ดึงดูด ได้ผสมกันอยู่สามารถแยกออกจากสารอื่นได้โดยโดยใช้แม่เหล็กดึงดูดออกมาเช่นใช้แม่เหล็กดึงผงตะไบ ออกจาก ทราย นักเรียนครับเคยเห็นผงตะไบไหมครับผงตะไบก็คือผงโลหะ ผงโลหะที่ไปปนเปื้อนสมมติไปปนเปื้อนอยู่ในทรายใช่ไหมครับซึ่งผงตะไบนั้นจะมีคุณสมบัติเป็นโลหะ โลหะนั้นจะมีคุณสมบัติในการดึงดูดกับแม่เหล็ก ดังนั้นเราก็จะนำแม่เหล็กนั้นไปดูดผงตะไบออกจากทรายได้เช่นเดียวกันครับ ต่อมาก็คือ การแยกสารที่ละลายน้ำออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำสามารถใช้วิธีง่ายๆก็คือการรินออกอ่าเช่นการซาวข้าวเพื่อนำ เอาข้าวนั้นไปทำความสะอาดนะครับแล้วก็เท น้ำใส่ลงไปในหม้อข้าว แล้วใช้มือนวดข้าวเบาๆเพื่อขจัดสิ่งปนเปื้อนที่ติดมากับข้าวแล้วจึง รินน้ำออกอ่าซึ่งภายในข้าวอ่าข้าวสมมุติเราใส่กระเป๋าไว้ใช่ไหมครับมันก็จะมีฝุ่นฝุ่นมีผงต่างๆอยู่ใน นั้น แล้วเราก็เอาน้ำเข้าไป น้ำก็จะไปช่วยในการละลายฝุ่นที่อยู่ในข้าวแล้วเราก็เอามือคนคนคนให้สะอาด แต่ข้าวมันเป็นของแข็งใช่ไหมครับมันไม่ละลายน้ำแต่พวกฝุ่นต่างๆที่มีขนาดเล็กเมื่อมันละลายน้ำใช่ไหมครับเราก็ค่อยๆรินน้ำฝุ่นพวกนั้นออกล้างจนสะอาดก็จะได้ข้าวที่สะอาดแล้วเราก็เอาไปหุงจนขึ้นหม้อนั่นเอง ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นการละลายน้ำ ออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำนั่นเองครับ นอกจากนี้การแยกสารที่ละลายน้ำ ออกจากสารที่ไม่ละลายน้ำแล้วอาจใช้วิธีการที่เราเรียกว่าวิธีการกรอง วิธีการกรองนะครับก็คือเมื่อเราผสม เมื่อเรานำสารผสมระหว่างทรายกับเกลือ มาละลายน้ำแล้วนำไปกรองผ่านกระดาษกรองอ่า เมื่อนำเกลือกับทรายมาละลายในน้ำใช่ไหมครับ ปึ๊บ นักเรียนครับ เกลือมันละลายน้ำไหมครับ เกลือละลายน้ำได้ใช่ไหมครับส่วนทรายละลายน้ำได้ไหมครับทรายละลายน้ำไม่ได้เมื่อผ่าน กระบวนการนี้มาคนให้มันเข้ากันแล้วแล้วเราเอามาผ่าน มาเทลงในกระดาษกรองตัวนี้ใช่ไหมครับ เทในกระดาษกรองแบบนี้แล้วเราก็ใช้บิ๊กเกิลรองไว้ข้างล่าง น้ำมันก็จะหยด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 ออกมา อ่ะเราก็จะสามารถแยกสารผสมออกได้โดยวิธีการกรอง น้ำที่มันหยดลงมาด้านล่าง ก็จะมีเป็นน้ำที่มีส่วนผสมของเกลือ ส่วนทราย ส่วนทรายนั้นก็จะโดนกรองไว้ด้านบนอ่าไม่สามารถไหลลงมาได้นั่นเองครับ การกรองนะครับเป็นวิธีการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งที่ไม่สามารถละลายในของเหลวออกจากของเหลวนั่นเอง พูดง่ายๆก็คือตะกอนต่างๆที่มันไม่สามารถละลายน้ำได้ เราก็จะใช้วิธีการกรองเนี่ยเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลผ่านลงมาด้านล่าง แล้วใช้แผ่นกรองในการดักฝุ่นดักเศษที่มันไม่ละลายน้ำนั่นเองครับ ในอดีตก่อนนะครับมีการจะมีน้ำประปาใช้ทุกบ้าน ก่อนที่จะมีการใช้น้ำประปาทุกบ้านนะครับ จนถึงทุกวันนี้ ชาวบ้านก็จะใช้น้ำจากแม่น้ำลำคลองในการอุปโภคบริโภค ซึ่งน้ำจากลำคลองบางแห่งก็จะมีลักษณะขุ่นเนื่องจากมีผงดินและเศษใบไม้ปนปะปนอยู่ในนั้น ชาวบ้านก็ตักน้ำขึ้นมาทิ้งไว้ เมื่อตักน้ำทิ้งไว้เป็นเวลานานๆทำให้ตะกอนขนาดเล็กนะครับลอยอยู่ในน้ำก็ค่อยๆค่อยๆตกตะกอนไปอยู่ที่ก้นภาชนะใต้แรงโน้มถ่วงของโลกอ่ามาดูภาพนี้ก็เป็นลักษณะของการตกตะกอนนั่นเอง ก็คือเมื่อเราทำการตักน้ำคลองขึ้นมานะครับ ก็น้ำคลองมันก็จะมีลักษณะสีขุ่นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราตักมาแล้วก็ทิ้งไว้สักระยะเวลาหนึ่ง เพื่อที่จะให้ผงตะกอนหรือผงฝุ่นพวกนั้นทำการตกตะกอนตามแรงโน้มถ่วง เพราะว่าผงตะกอนผงฝุ่นต่างๆนั้น มันมีน้ำหนักใช่ไหมครับ ตามหลักแรงโน้มถ่วงของโลกแล้ว จะดึงดูดวัตถุที่มีขนาดหนักกว่านั้นลงสู่ใจกลางของโลก เมื่อทิ้งไว้ในลักษณะนานๆ เป็นเวลานานๆ ตะกอนพวกนี้ก็จะตกตะกอนมาอยู่ก้นแก้วใช่ไหมครับ น้ำด้านบนมันก็จะใสทำให้ชาวบ้านนั้นสามารถใช้น้ำในการอุปโภคบริโภคได้ปกติอ่านี่ก็คือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นเองครับ ภายหลังต่อมานะครับก็จะมีการใช้สารส้ม ช่วยให้เกิดการตกตะกอนของตะกอนที่มีขนาดเล็กได้รวดเร็วขึ้น โดยอนุภาคของสารส้มนั้นจะเข้าไปจับกับตะกอนที่มีขนาดเล็กทำให้สารที่มีขนาดหนักมากขึ้น จึงตกตะกอนลงที่ก้นภาชนะ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกได้เร็วขึ้น เราจะเรียกวิธีการแยกสารประเภทนี้ว่าวิธี ตกตะกอนอ่า ก็คือพอต่อมาระยะเวลาหนึ่งก็จะมีการค้นพบ สารส้มใช่ไหมครับซึ่ง ชาวบ้านเขาก็จะเอาสารส้มนะไปแกว่งแกว่งแกว่งในน้ำคลองเมื่อสารส้มมันละลายตัวออกมาใช่ไหมครับสารส้มก็จะไปจับกับฝุ่นที่มีขนาดเล็ก เมื่อสารส้มไปจับกับฝุ่นที่มีขนาดเล็กแล้วมันก็จะเกิดทำให้สารนั้นมันหนัก เมื่อสารนั้นมันหนักเร็วขึ้นมันก็จะจมลงไปอยู่ที่ก้นแก้วก้นบ่อได้เร็วขึ้น ก็จะทำให้เกิดการตกตะกอนที่เร็วขึ้นนั่นเองครับ การเติมสารส้มนะครับช่วยให้ตกตะกอนได้เร็วขึ้นอ่าเห็นไหม ต่อมาเรามาดูขั้นตอนการผลิต การผลิตน้ำประปานะครับ ในการผลิตน้ำประปานะครับเป็นการใช้น้ำดิบ ให้กลายเป็นน้ำประปาที่สะอาดมีคุณภาพดีมีขั้นตอนการผลิตจะเกี่ยวข้องกับการแยกสารเช่น การทำให้มันเกิดการตกตะกอนเมื่อมันเกิดการตกตะกอนเสร็จปุ๊บเขาก็จะทำการกรอง จากการกรองแล้วก็จะมีการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดสิ่งสกปรก ตลอดจนการฆ่าเชื้อที่ปนเปื้อนมากับน้ำออก ทำให้น้ำดื่มมีความสะอาดสามารถใช้ประโยชน์ต่างๆในชีวิตประจำวันของเราได้ ซึ่งขั้นตอนการผลิตน้ำประปานั้นมีดังต่อไปนี้ครับอ่ามาดูเลยขั้นตอนการผลิตน้ำประปามีดังต่อไปนี้เห็นไหมครับดูขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเห็นไหมครับน้ำดิบน้ำดิบก็คือน้ำในแหล่งน้ำทั่วไปนั่นเองเขาก็จะทำการสูบน้ำในแหล่งน้ำนะครับอ่าจากธรรมชาติขึ้นมาจัดเตรียมไว้อ่าเข้ามายังโรงสูบน้ำเห็นไหมครับก็สูบมา เมื่อน้ำเข้ามาแล้วก็จะทำการปรับคุณภาพน้ำดิบโดยการใส่สารส้มและก็ปูนขาวเข้าไป เพื่อที่จะช่วยให้เกิดการตกตะกอน และปรับความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำอ่าเห็นไหมครับ พอนี่ก็กวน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 น้ำใส่สารส้มกับปูนขาวเข้าไปใช่ไหมครับเมื่อน้ำเกิดการตกตะกอนแล้วปุ๊บ น้ำก็จะไหลเข้าสู่ถังตัก ถังตกตะกอน อ่าเพื่อให้ตะกอนที่มีขนาดเล็กรวมตัวกันเป็นตะกอนขนาดใหญ่และตกลงสู่ก้นถังอ่า จนทำให้มีน้ำที่สะอาดตอนนี้น้ำสะอาด น้ำสะอาดก็คือตะกอนมันตกลงมานั่นเองนะครับแต่ยังไม่ถึงกับ บริสุทธิ์เท่าไหร่ อ่ามาขั้นตอนต่อมาขั้นตอนที่สี่ก็คือ จากการทำให้มันตกตะกอนเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นการกรอง การกรองเพื่อกำจัดตะกอนพวกนั้นนะครับที่ปนเปื้อนที่มีขนาดเล็ก ออกไปอีกครั้งโดยการกรองทรายและกรองกรวดอ่าก็เอาทรายเอากรวดมากรอง เมื่อเกิดการกรองเสร็จปุ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่คลอรีนในน้ำ การใส่คลอรีนในน้ำในอัตราส่วนที่เหมาะสมคลอรีนนะครับก็จะมีคุณสมบัติในการฆ่าเชื้อโรคนั่นเอง อ่าพอน้ำผ่านการฆ่าเชื้อโรคได้ การประปาก็จะมาตรวจสอบคุณภาพของน้ำที่ได้ อย่างพิถีพิถันอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้น้ำประปาที่ใสสะอาดและปลอดภัยสามารถนำมาอุปโภคบริโภคได้นั่นเองครับ ต่อมาขั้นตอนการผลิตน้ำประปาเห็นไหมครับ เขาก็จะ สูบน้ำประปาไป โดยการใช้ปล่อยน้ำจากหอสูงในอัตรา น้ำเข้าไปยังหอสูงเพื่อจ่ายน้ำด้วยแรงดันเห็นไหมครับก็คือการส่งจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ มันก็จะทำให้เกิดแรงดันนั่นเอง แล้วก็แจกจ่ายน้ำไปยังบริเวณต่างๆ พอแจกจ่ายไปถึงยังบริเวณโรงสูบน้ำแรงดันสูง อ่าไปยังโรงสูบน้ำแรงดันสูงใช่ไหมครับก็ สูบอ่าออกไปเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้นี้ก็คือการแยกสารผสมซึ่งการแยกสารผสมก็คือเป็นวิธีการจำแนกสารออกจากกันซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราก็จะได้เห็นคุณสมบัติเห็นไหมครับสาร ชนิดเดียวรวมกับรวมกันเราก็จะเรียกว่าสารชนิดเดียว แต่ถ้ารวมตัวกันตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป เราจะเรียกว่าสารผสมซึ่งสารผสมนั้นก็จะมีลักษณะที่มองเห็นออกเป็นสองลักษณะก็คือสารผสมเนื้อเดียวกับสารผสม เนื้อผสมอ่าเราก็จะมีการจำแนกแยกแยะออกเป็นแต่ละประเภท หลังจากในการเรียนรู้ในหน่วยนี้แล้วนะครับนักเรียนครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับ ซึ่งแบบฝึกหัดในวันนี้นั้นคุณครูได้ทำในรูปแบบของ Google Form เป็นแบบทดสอบนะครับ ซึ่งในท้ายคลิปเสร็จตรงนี้คุณครูก็จะอัปโหลด Google Form ลงไปให้นักเรียนในไลน์กลุ่มเพื่อที่จะทำแบบทดสอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในหน่วยการเรียนรู้ถัดไปนะครับ นักเรียนที่อยู่บ้านนะครับก็ดูแลสุขภาพรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับตอนนี้ สถานการณ์โควิดของเราก็ยังรุนแรงยังร้ายแรงอยู่ เอาไว้เมื่อสถานการณ์มันคลี่คลายลงไปเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันที่โรงเรียนนะครับ คิดถึงนักเรียนทุกคนนะ วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย